อยากจะลงสมัครอบต.ตอนนี้เดินไปบอกชาวบ้านเพื่อไปหาเสียงเลยได้ไหม ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ยังไม่มีประกาศให้มีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นสถานะของเราตอนนี้คือผู้ที่ประสงค์จะสมัคร ยังไม่ใช่ผู้สมัครนะครับ ดังนั้นการหาเสียงในการเลือกตั้งแบบเต็มรูปแบบ เช่น การติดป้าย การขึ้นรถแห่ การแจกใบปลิวนโยบาย ยังทำไม่ได้โดยเด็ดขาดครับ แล้วถามว่าทำอะไรได้บ้างล่ะ สิ่งที่สามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือการแนะนำตัวครับ เดินไปพบปะพี่น้องประชาชนพูดคุยบอกกล่าวว่าเราเป็นใครทำอะไรมาและมีความตั้งใจที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือว่าสอบต.ก็แล้วแต่แบบนี้ทำได้ครับ จะใช้โซเชียลมีเดียส่วนตัวอย่าง Facebook Line TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่แนะนำตัวเองและแจ้งความประสงค์แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ โอ้โหแต่ตั้ง3ครั้ง ข้อควรระวังและเป็นข้อห้ามสำคัญที่สุดก็คือ ห้ามเด็ดขาดครับในการให้เงินทรัพย์สินสิ่งของหรือแค่สัญญาว่าจะให้ผลประโยชน์อย่างใดๆครับ ห้ามจัดงานเลี้ยงจัดมหรสพเพื่อจูงใจให้คนมาฟังหรือสนับสนุนเรานะครับ การกระทำใดๆที่เข้าข่ายเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าหรือจัดหาผลประโยชน์เพื่อจูงใจแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ พึงระวังไว้ด้วยนะครับ บาย